สวัสดีค่ะ พวกเรา Sec สองกลุ่ม สี่ จะมานำเสนอวิจัยเรื่อง Storage Stability and Antioxidant Activities of Lutein Extracted from Yellow Silk Cocoons Bombyx mori in Thailand ความคงตัวในการเก็บรักษาและฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของลูทีนที่สกัดจากรังไหมสีเหลืองในประเทศไทย
สรุปปัญหาที่งานวิจัยต้องการแก้นะครับ การสลายตัวของลูทีนภายใต้สภาวะความร้อนต่างๆ ในการตรวจสอบการสูญสลายของลูทีนในระหว่างการเก็บรักษานั้นน้อยมากก่อนที่อุณหภูมิจะถึง สี่สิบ องศา พบการย่อยสลายอย่างมีนัยสำคัญระหว่าง ห้าสิบ องศาถึง หกสิบ องศา อย่างไรก็ตามนะครับ ผลิตภัณฑ์ลูทีนเชิงพาณิชย์บางชนิดที่ซื้อในประเทศไทย และสลายตัวเร็วกว่าวันหมดอายุที่ระบุไว้บนฉลากมาก ซึ่งสร้างปัญหาให้กับทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิต เพื่อศึกษาความคงตัวของลูทีนจากสองแหล่งที่แตกต่างกันได้แก่ รังไหมสีทอง ลูทีนที่จับกับโปรตีน และลูทีนเชิงพาณิชย์ ลูทีนอิสระ จากดอกดาวเรือง ขณะการเก็บรักษาภายใต้สภาวะที่เหมือนกัน
ขั้นตอนการสกัดลูทีนจากรังไหมสีเหลือง นำรังไหมสีเหลืองไทยประมาณ หนึ่ง กรัมจากแต่ละพันธุ์มาแช่ในน้ำกลั่น อัตราส่วน หนึ่งต่อสามสิบ และลอกยางออกที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจากนั้นนำไปกรอง เพื่อแยกสารละลายที่มีซีลิซินและรังไหมที่ลอกยางออก ลูทีนถูกสกัดจากแต่ละส่วน สาม ครั้งด้วยสารละลายผสมอินทรีย์ของเฮกเซนและเอทิลแอลกอฮอล์และเอทิลอะซิเตต สามสิบ มิลลิลิตร อัตราส่วน สามต่อสองต่อหนึ่ง และ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บี เอช เอ นำสารละลายสกัดที่เก็บรวบรวมถูกแบ่งออกเป็นช่วงที่ไม่ใช่น้ำและช่วงที่มีน้ำ โดยเติมโซเดียมคลอไรด์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ลงในสารละลายผสมอินทรีย์ หลังจากนั้นทำซ้ำด้วยการเติมสารละลายผสมอินทรีย์จนกระทั่งช่วงที่เป็นน้ำของสารละลายสกัดกลายเป็นไม่มีสี เพื่อให้ได้สารสกัดแห้ง ช่วงที่ไม่มีน้ำหรือสารละลายอินทรีย์ถูกรวบรวมและทำให้เข้มข้นจนแห้งโดยการระเหยด้วยสุญญากาศที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียสหลังจากการอบแห้ง นำสารสกัดจากลูทีนถ่ายโอนไปยังขวดแก้วที่มีฝาเกลียว และนำไปล้างด้วยก๊าซไนโตรเจนและเก็บไว้ที่อุณหภูมิ ลบแปดสิบ องศาเซลเซียสเพื่อการวิเคราะห์เพิ่มเติม
สรุปผลการทดลองนะคะ อุณหภูมิเป็นปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อความเสถียรในการจัดเก็บลูทีน อุณหภูมิสูงช่วยเพิ่มปฏิกิริยาออกซิเดชันที่นำไปสู่การย่อยสลายของลูทีน ผลิตภัณฑ์ออกซิเดชันที่คล้ายกันพบได้ทั้งใน เอส แอล บริสุทธิ์ เอช พี แอล ซี และ ซี แอล หลังจาก สอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อัตราการย่อยสลายของลูทีนเป็นไปตามจลนพลศาสตร์ปฏิกิริยาอันดับแรกแบบ สอง ขั้นตอน อย่างไรก็ตาม เอส แอล มีความเสถียรมากกว่า ซี แอล ซึ่งอาจเกิดจากโครงสร้างของลูทีนดั้งเดิมและพันธะเคมี การศึกษานี้ชี้ให้เห็นว่ารังไหมสีเหลืองสามารถใช้เป็นแหล่งของลูทีนในประเทศไทยได้ เนื่องจากบริโภคในท้องถิ่น และสามารถหาซื้อเป็นสารสกัด หรือที่อยู่ในรูปแบบที่จับกับโปรตีนตามธรรมชาติได้ ลูทีนที่แยกได้จากรูปแบบการจับโปรตีนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีความทนทานต่อการเกิดออกซิเดชันมากกว่ารูปแบบลูทีนเอสเตอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขั้นตอนของการย่อยสลาย หลังจากทำให้บริสุทธิ์แล้ว ลูทีนในรูปแบบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จะไม่มีผลต่อประเภทของสารประกอบที่ได้จากการออกซิเดชัน โดยไม่คำนึงถึงรูปแบบที่ลูทีนเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ อุณหภูมิสูงอาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความเสถียรและจำกัดอายุการเก็บรักษา กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ